อ้างเหตุว่า ตั้งท้องอยู่ไม่ควรมาทำงานแล้วเกิดความไม่ปลอดภัยต่อร่างกายหรือต่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับแรงงานก็ก็เชื่อก็เลยไม่ไม่ก็เอาเอาไว้คลอดบุตรเสร็จแล้วค่อยมาทำงานอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้คือเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงระหว่างคลอดบุตร สิทธิประโยชน์คลอดบุตรสองคลอดบุตรนะครับแล้วก็ไปไปถึงในกฎหมายคุ้มครองแรงงานกรณีลาคลอดหรือรับค่าจ้างจากนายจ้างอยู่ด้วยส่วนในกรณีสิทธิประโยชน์อื่นเช่นกรณีของ บำเหน็จบำนาญนะครับหรือสิทธิประโยชน์ในกรณีชราภาพเนี่ย ก็จะมีปัญหาอย่างมากเพราะว่า โดยทั่วไปเนี่ย ตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะครับระหว่างรัฐบาลไทยกับพม่าลาวกัมพูชานี่ก็จะมีอายุการจ้างงานเนี่ย ไม่เกินสี่ปีนะ สองปีต่อครั้งใช่ไหมไม่เกินสองปีต่อครั้งแล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อครบสี่ปีก็ต้องกลับไปบ้านตัวเองก่อนกลับไปที่ตัวเองก่อนสามปีนะครับแล้วค่อยกลับแล้วค่อยกลับมาทำงานต่ออันนี้อันนี้พูดถึง เอ็ม โอ ยู แต่แต่เท่าที่ติดตามดูก็คือว่าก็มีความพยายามจะผ่อนผันในนี้อยู่คือไม่จำเป็นต้อง กลับไปสามปีก็ได้นะครับ อันนี้ก็เพราะข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่กฎหมายแต่ว่าเป็นข้อตกลงร่วมระหว่างรัฐบาลซึ่งถ้าถ้ารัฐบาลเปลี่ยนนายกเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงยังไงก็คุยใหม่ได้คุยง่าย <laughs> นะครับ แต่ว่าในแง่ของประกันสังคมก็คือว่า อ้าวคุณคุณถูกจ่ายคุณถูกหักเงินสมทบจ่ายเพื่อกรณี ชราภาพไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอ ต้องถ้าในกรณีจ่ายไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนใช่ไหมฮะ ก็ต้องรอรับบำเหน็จ ใช่ถ้าจ่ายครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับถ้าอายุยังไม่ถึงห้าสิบห้าปีนะครับ ก็ยังรับไม่ได้ก็ต้องรอต้องให้อายุห้าสิบห้าปีก่อนถึงรับบำนาญรายเดือนได้นะครับแต่ว่าในกรณีแรงงานข้ามชาติหรือแรงงานต่างด้าวเนี่ยโอกาสที่เขาทำงาน นะครับถึงอายุ ห้าสิบห้านี่เป็นไปได้ยากเพราะโดยโดยส่วนใหญ่ที่เห็นนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานรุ่นวัยหนุ่มสาวเสียเยอะนะครับผมไปเจอโรงงานหนึ่ง นะครับโดยเฉลี่ยนี่ของแรงงานชาตินี่ก็คือประมาณสิบห้าถึงไม่ไม่เกินยี่สิบห้าแต่ว่าโดยเฉลี่ยของแรงงานไทยที่ทำอยู่เนี่ย ไม่ไม่ไม่บางทีก็ประมาณ สี่สิบต้นต้นปลายปลายปลายแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็มีช่องว่างระหว่างวัยแล้วก็ที่ที่ที่สำคัญก็คือ เงินเหล่านี้นี่จะมีโอกาสเข้าถึงเข้าได้ยังไงอันนี้ก็อันนี้ก็น่าน่าน่ายินดีว่าในร่างกฎหมายประกันสังคมฉบับรัฐบาล นะครับซึ่งผ่านกฤษฎีกาแล้วเนี่ยก็มีการแก้ไขในมาตราเจ็ดสิบเจ็ดทวินะครับเติมให้ผู้ประกันตนต่างชาตินะครับที่ จ่ายเงิน สมทบเพื่อประโยชน์ทดแทนกรณีของชราภาพเนี่ยถ้าออกถ้าสัญญาจ้างที่สุดนะครับ และ ไม่ไม่ต้องการพำนักอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถ เลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่ รัฐมนตรีจะประกาศกำหนดทีนึงอันนี้อยู่ในร่างกฎหมายประกันสังคมอันนี้คือบำเหน็จบำนาญนี่ก็อาจจะแก้ไขไปได้บ้างถ้าตอนนี้กฎหมายก็ต้องรออีกหลายปีครับกว่าจะเสร็จนะครับ เราเราที่เราแต่ว่าเข้าใจว่าเงื่อนไขเรื่องอายุห้าสิบห้าปีนี้ก็อาจจะยังยังยังอยู่นะครับหรือว่าจะให้ความสำคัญน้อยลงแต่จะให้ความสำคัญกับเรื่องระยะยาวของการจ่ายเงินสมทบ ส่วนกรณีว่างงานก็ก็ชัดเจนคือในมีมันมีระเบียบเขาเข้าใจว่าเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทย นะครับหรือว่าหรือว่าหรือว่าตมที่เกี่ยวกับการควบคุมแรงงานต่างด้าวว่าเมื่อ แรงงานนี่ต้องออกจากงานนะหรือหรือถูกเลิกจ้าง นะครับเนี่ยก็ต้องหานายจ้างใหม่ให้ได้ภายในเจ็ดวันภายในสิบห้าวัน นะครับซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่หานายจ้างใหม่คงไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีนายจ้างเก่ากับนายจ้างใหม่ตกลงกันเบื้องต้นก่อนหรือว่าการออกจากออกจากงานเนี่ย ที่ที่นายจ้างใหม่จะรับได้เนี่ยนายจ้างใหม่ก็ต้องเห็นหลักฐานนะครับที่ การการเลิกจ้างของนายจ้างเก่าด้วย นะครับซึ่งก็โดยโดยซึ่งก็ต้องไม่ใช่ความผิดที่เกิดจากตัวลูกจ้างด้วย ที่ทำให้ถูกเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในเพราะนั้น ในเพราะเพราะเพราะฉะนั้นในในแง่ที่จะขึ้นทะเบียนการว่างงาน หรือรับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของบริการจัดหางานนะครับพัฒนาพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยหรือเงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ยก็คือก็เป็นไปได้ยากมากนะครับยังไม่พูดถึงที่ว่า โดยแนวปฏิบัติของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับ ไม่รับขึ้นทะเบียน ผู้ว่างงานที่เป็นแรงงานต่างด้าว นะครับ ซึ่งก็ ทำให้โอกาสที่จะเข้าถึงประกันสังคมกรณีว่างงานซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิทธิประโยชน์นะครับเออที่ต้องสงวนเงินสมทบเนี่ยไปไม่ถึงนะครับก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนขอบคุณมาก
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณบัณฑิตนะคะ คุณบัณฑิตนะคะได้สะท้อนสภาพปัญหาให้พวกเราได้เห็นกันนะคะอันนี้ก็เป็นมุมมองของในภาคเอกชนนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนนะคะที่เข้ามา จับในปัญหาดังกล่าวนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญนะคะท่านเองก็มีข้อมูลอยู่ในมือ มากมายพอสมควรในการที่จะแลกเปลี่ยนกับเราได้นะคะ สิ่งที่คุณบัณฑิตพยายามสะท้อนให้ให้เราเห็นนะคะก็มีประเด็นปัญหาที่น่าพิจารณาอยู่อยู่หลายประเด็นด้วยกันนะคะในในเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงกฎหมายสองฉบับนะคะก็คือพระราชบัญญัติเงินทดแทนแล้วก็พระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะปัญหาว่าแรงงานต่างด้าวนะคะจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายทั้งสองฉบับหรือไม่นะคะคงต้องพิจารณาในประเด็นแรกในเรื่องของความหมายของลูกจ้างนะคะว่าลูกจ้างตามกฎหมายทั้งสองฉบับดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะ จำกัดหมายเฉพาะแต่ลูกจ้างที่เป็นคนไทยหรือคนชาติอย่างเดียวหรือเปล่านะคะอันที่สองนะคะท่านได้ตั้งประเด็นให้เห็นถึงการจำแนกประเภทของกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะคะที่มีการแบ่งจำจำแนกประเภทไว้ว่าจะเข้าสู่ระบบของการคุ้มครองตามกฎหมายทั้งสองฉบับไว้สี่จำพวกด้วยกันคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าการจำแนกประเภทดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นเป็นการจำแนกที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรือไม่นะคะซึ่งตรงนี้ก็คงต้องยึดโยงอยู่กับแนวความคิดว่าสิทธิ์ในการที่จะได้รับ เงินทดแทนหรือว่าประโยชน์ทดแทนตามกฎหมายประกันสังคมนั้นเป็นสิทธิมนุษยชนหรือเปล่านะคะเป็นสิทธิที่ ทุกๆคนนะคะที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะควรจะได้รับหรือไม่เมื่อประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยสูญหายนะคะเป็นต้นจากการทำงานหรืออาจจะไม่ใช่ที่เกิดจากการทำงานก็ดีนะคะถ้าเราพิจารณาเชื่อมโยงไปถึง ระบบของกฎหมายที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายนะคะ ในแง่ของการจัดสวัสดิการความปลอดภัยนะคะในทางด้านอาชีวะอนามัยเนี่ยจะเห็นว่าในการให้ความคุ้มครองลูกจ้างนะคะในเรื่องของการ ให้ความปลอดภัยนะคะ เป็นเรื่องที่ ลูกจ้างทุกคนไม่ว่าสัญชาติใดควรจะได้รับนะคะไม่ไม่ควรที่จะไปผูกติดอยู่กับความสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ของสัญญาจ้างแรงงานนะคะแต่ว่าในแง่ของของเงินทดแทนหรือประกันสังคมเนี่ยเป็นเป็นระบบของการเยียวยานะคะว่าเมื่อระบบการป้องกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยนะคะบกพร่องไปแล้วเกิดอันตรายขึ้นมานะคะสิทธินี้ก็เป็นสิทธิที่ทุกคนควรได้รับหรือไม่นะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่ที่น่าจะพูดคุยกันต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะแม้จะมีการตั้งกองทุนเงินทดแทนขึ้นมาหรือกองทุนประกันสังคมนะคะแต่ว่าสิทธิที่จะได้รับการเยียวยาจากกองทุนก็เป็นสิทธิที่ผูกอยู่กับหน้าที่นะคะหน้าที่ที่ว่านะคะในแง่ของเงินทดแทนนะคะเป็นหน้าที่ที่กำหนดให้กับนายจ้างนะคะในขณะที่กองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นหน้าที่ที่กำหนดให้ทั้งนายจ้างลูกจ้างแล้วก็มีส่วนของรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะตรงนี้จะเป็นอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ แรงงานต่างด้าวนะคะเข้าไม่ถึงสิทธิตรงนี้หรือไม่นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้ที่ประชุมนะคะได้ได้พิจารณาต่อไปนะในส่วนภาคภาคส่วนต่อไปนะคะเราก็จะมาฟังในภาคของหน่วยงานราชการนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการทำงานในส่วนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยนะคะท่านผู้อำนวยการกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะท่านโกวิทท่านยินดีจะมาเป็นวิทยากรให้แต่ว่าท่านติดราชการนะคะก็ มีสองท่านนะคะที่ท่านให้การให้ความกรุณามาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะท่านแรกนะคะท่านจะได้มานำเสนอให้เราเห็นในแง่ของกฎหมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ยนะคะแล้วก็ปัญหาทางกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิ์ของแรงงานต่างด้าวในเงินทดแทนและประกันสังคมนะคะขอเรียนเชิญคุณจิราพรศิริมุจลินค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ต้องขอบพระคุณ อาจารย์บัญญัตินะคะ ที่ได้กรุณาเกริ่นนะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายประกันสังคม กฎหมายกองทุนเงินทดแทนในเบื้องต้นมานะคะ สิ่งที่อาจารย์บัญญัติกล่าวไว้ในเบื้องต้นนะก็ถูกต้องนะคะ แต่อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในสิ่งที่มีประเด็นต่างๆ ซึ่งประเด็นต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เออทางเราทั้งสองคนจะขออนุญาตนำเรียนในตอนที่เขาอภิปรายกันนะคะ ในขณะนี้นะคะ ทางเราก็จะขออนุญาตที่จะ ชี้แจงนะคะ เป็นการแก้ตัวในพลางๆด้วยนะคะ ก็สบายใจนะคะ ประกันสังคมไม่ใช่เป็นจำเลยเพียงคนเดียวนะคะ จะมีหน่วยงานอื่นด้วยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ กรมจัดใช่ไหมคะ หรือว่ากระทรวงเอ่อกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ครั้งต่อไปเชิญมาให้พร้อมกันเลยนะคะ เราจะได้เป็นจำเลยร่วม มีแนวร่วมกันเยอะๆนะคะค่ะ ประกันสังคมนะคะ พรบประกันสังคม พรบเงินทดแทนเป็นกฎหมายนะคะ กฎหมายของเราถ้าดูคำนิยามทั้งสองพรบ นายจ้างลูกจ้างนะคะ ไม่ได้กำหนดไว้ ไม่ได้เลือกปฏิบัติ ไม่ได้บอกเลยว่าต้องเป็นนายจ้างไทย ลูกจ้างไทยนะ ไม่ได้ขีดขั้นอะไรเลย เราไม่ได้เลือกปฏิบัติ ทุกคนก็ตามที่มีสถานะเป็นลูกจ้าง จะอยู่ในความคุ้มครองของทั้งสองพรบนะ ไม่มีบทบัญญัติขัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ต้องเข้ามาโดยสุจริตและถูกต้องตามกฎหมาย เปรียบเหมือนกับบ้านเรานะคะ เราจะต้อนรับคนที่เข้ามา เออ เออ ขออนุญาตนะคะ ถ้าเปิดประตูบ้านต้อนรับโจร ท่านจะเปิดประตูบ้านต้อนรับโจรหรือไม่ นี่ก็เช่นกันนะคะ กฎหมายของประเทศไทยมีหลายฉบับ ถ้าท่านให้ประกันสังคมนะคะ เปิดประตูต้อนรับบ้าน เปิดบ้านมารับโจรเข้ามา กฎหมายอื่นเขาจะรับไหม เขาก็ไม่รับ โจรคนนั้นจะอยู่ในประกันสังคมในบ้านประกันสังคมอย่างถูกต้องเรียบร้อย ใช้ใช้สิทธิ์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะกฎหมายอื่นบ้านอื่นเขาก็จะกำจัดไป อันนี้ก็เช่นกันนะคะ กฎหมายเราไม่ได้เลือกปฏิบัติ คุ้มครองทุกคนทุกชาติทุกภาษา เราจะมาดูวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติประกันสังคม สองห้าสามสาม ก็คือว่าสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะคะ เสียสละร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และเจตนารมณ์ของประกันสังคมนะคะ ก็จะบอกแล้วเป็นการสงเคราะห์นะคะ บุคคลผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคม เราให้การสงเคราะห์กับทุกคนนะคะนะคะ ส่วนพระราชบัญญัติเงินทดแทน สองห้าสามเจ็ด เพื่อคุ้มครองลูกจ้างที่เจ็บป่วยประสบอันตราย ทุพพลภาพสูญหายเสียชีวิตเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้าง หรือพิทักษ์รักษาป้องกันผลประโยชน์ให้กับนายจ้าง พระราชบัญญัติเงินทดแทนหรือกองทุนเงินทดแทนนั้น นายจ้างจะต้องจ่ายนะคะ ไม่มีลูกจ้าง เนื่องจากว่าเป็นการคุ้มครองลูกจ้างตามวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือกองทุนเงินทดแทนคุ้มครองลูกจ้างและลูกจ้างไม่ต้องจ่ายเงิน คุ้มครองให้เกิดว่าถ้าลูกจ้างก้าวเท้าเข้ามาเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการของเขา ให้ทำงานด้วยความสบายใจนะคะ เกิดอะไรขึ้นมาที่เนื่องจากการทำงานนายจ้างดูแล กฎหมายนี้เกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าในอดีตนั้นไม่มีกฎหมายกองทุนเงินทดแทนใช่ไหมคะ เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายขึ้นมานายจ้างก็หายไป ใครจะดูแลลูกจ้างก็เลยมีกฎหมายกองทุนเงินทดแทนขึ้นมา เพื่อจะช่วยเหลือคุ้มครอง นายจ้างจ่ายเพียงแค่ฝ่ายเดียวปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ลูกจ้างได้รับการคุ้มครองนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เป็นลูกจ้าง นะคะพระราชบัญญัติประกันสังคมนั้นเป็นไตรภาคีมีนายจ้างลูกจ้างและรัฐบาลร่วมกันจ่ายเพราะว่าเป็นการสร้างหลักประกันและความมั่นคงในชีวิต มิใช่เป็นการคุ้มครองลูกจ้าง วัตถุประสงค์ผิดกันนะคะก็เป็นการตอบคำถามในเบื้องต้นได้ก่อนเลยว่าสองพรบนี้นะคะทำไมกองทุนเงินแทนนายจ้างจ่ายคนเดียวแล้วคุ้มนะคะเพราะเพื่อคุ้มครองลูกจ้างและคุ้มครองลูกจ้างนั้นมิได้จำกัดว่าเฉพาะคนไทย เพราะในวัตถุประสงค์หรือในพรบไม่ได้บอกว่าเฉพาะลูกจ้างคนไทยส่วนพระราชบัญญัติประกันสังคมไตรภาคี ถ้าคุณเป็นลูกจ้างถ้าคุณเป็นนายจ้างแล้วก็รัฐบาลร่วมกันเราก็มาร่วมกันออมเงินเป็นกองทุนประกันสังคมเพื่อความมั่นคงสร้างหลักประกันเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขนะคะ พระราชบัญญัติประกันสังคมนั้นจะดูแลทั้งหมดเจ็ดกรณีตามที่อาจารย์บัญญัติท่านว่าไว้ใช่ไหมคะเจ็ดกรณีของเรา แต่น้องก็ฉายก่อนขอโทษไม่ได้ค่ะน้องน้องก็ฉายให้ดูก่อนนะคะว่า พระราชบัญญัติประกันสังคมของเรานะคะดูแลนายจ้างดูแลลูกจ้างนะคะที่เกี่ยวกับให้ความมั่นคงนั้นแต่ว่ามีลูกจ้างบางอย่างบางประเภทที่พระราชบัญญัติประกันสังคมไม่ได้ดูแลเขาเช่นข้าราชการ ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวรายวันเห็นไหมคะรายชั่วโมงยกเว้นลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนเท่านั้นที่เข้าสู่ระบบ ที่เราดูแลนอกนั้นจะไม่ดูแลหมดเลยข้าราชการเข้าประกันสังคมไม่ได้นะคะลูกจ้างของรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศก็เข้าประกันสังคมไม่ได้ลูกจ้างของนายจ้างที่มีสำนักงานในประเทศไทยนะคะและไปประจำทำงานในต่างประเทศนั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้ประกันสังคมได้ครูหรือครูใหญ่นั้นมีกฎหมายของเขานักเรียนนักเรียนพยาบาลนะคะที่มาเป็นลูกจ้างของมหาลัยหรือโรงเรียนหรือโรงพยาบาลก็เข้าสู่ระบบประกันสังคมไม่ได้เพราะว่าเขามีสวัสดิการต่างๆที่จะช่วยเหลือดูแลของเขาอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่ว่านี่เป็นการกีดกันอย่างหนึ่งไหมไม่ใช่แต่เป็นการว่าถ้าเขาได้รับสวัสดิการจากกฎหมายหรือว่าหน่วยงานของเขาเขาก็ได้รับของเขาไปไม่ต้องมาขึ้นตรงกับประกันสังคมหรือว่ากิจการของลูกจ้างตามพระราชกฤษฎีกาซึ่งตอนนี้คือลูกจ้างของเนติบัณฑิตสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สภากาชาดนะคะ คงไม่ต้องอ่านบทนะคะนี่คือลูกจ้างที่ไม่ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคม เพราะเขามีสวัสดิการมีกฎหมายของเขาที่จะดูแลของเขาได้ส่วนลูกจ้างของกิจการเพาะปลูกประมงป่าไม้เลี้ยงสัตว์มิได้ใช้ลูกจ้างตลอดปีไม่มีงานลักษณะอื่นรวมอยู่ด้วยนั้นก็ไม่อยู่ในข่ายที่เป็นการจ้างแรงงาน นะคะแต่เป็นการที่แบบคล้ายๆเป็นเพาะปลูกประมงป่าไม้เลี้ยงสัตว์นั้นไม่มีกิจการอื่นก็ไม่ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคม นายจ้างลูกของเออลูกจ้างของนายจ้างที่จ้างทำงานลักษณะเป็นคราวเป็นการจรเป็นไปตามฤดูกาลก็ไม่ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคมเพราะไม่ได้อยู่กับที่นะคะ ลูกจ้างของนายจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นงาน ที่ลูกจ้างทำนั้นมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วยซึ่งแปลความหมายก็คือ